สวัสดีค่ะ ร้าน Easy Thai by ป๋องแม็กซิ่งสาย4นะคะ วันนี้แม่ค้าหัวใจพองโตมากลูกค้ามาจัดนะคะ แนวออฟโรดนะคะ งานเทพนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะเลยนะคะ เป็นล้อนะคะ หยดน้ำนะคะ งานไทยนะคะ งาน KC นะคะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขลิบแดงนะคะ รัดยาง Toyo Tires นะคะ 265 70 16 นะคะ อันนี้ขอบ 16 นะคะ เทพเทพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โตโยนะคะ นุ่มเงียบแน่นอนนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย อันนี้กำลังใส่อยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ จะพามาชมความหล่อกัน พร้อมไอ้นี่ด้วยนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองนะคะ ของวาวาลีนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วพามาชมความหล่อกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาเทิร์นล้อเก่าด้วยนะคะ ขอบ 18 นะคะ หักเทิร์นนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ อยู่สภาพแม่ค้าไม่ไหวแล้ว หักเทิร์นนะคะ โปรโมชั่นขอบ 18 ตอนนี้นะคะ เพิ่มเงินเริ่มต้น 12,900 บาทนะคะ ลูกค้าก็มาใช้บริการเยอะมากนะคะ ขอบ 18 นะคะ ร้านของเรานะคะ มีครบวงจรนะคะ ทั้งชุดแต่งนะคะล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดแต่งก็จะมีพวก ฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ โช้คนะคะ สปริงโหลด ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะค้ำท้ายนะคะ กับป้ายทะเบียนไทเทนะคะ หรือว่านะคะจัดทรงดัดแหนบนะคะ กับแหนบนะคะ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ร้านอยู่ถนนพุทธสาครนะคะ หรือว่าสาย4ตัดใหม่นะคะ อยู่ต้นถนนนะคะ หน้าร้านก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มีป้ายนะคะ ป้าย Easy Thai นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็เข้ามา แชททักแชทเพจหรือว่าเข้ามา ติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่าเข้ามาเทียบมาลอง หรือว่าเข้ามาต่อราคากับแม่ค้าที่หน้าร้านได้นะคะ เรื่องราคาถูกนี่ ไม่ต้องถามเลยค่ะ สุดแน่นอน เรามีราคาส่งด้วยนะคะ สามารถไปต่อได้แบบสบายๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ